สวัสดีครับลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับรายวิชาพละศึกษากับคุณครูวิชิตในสัปดาห์นี้นะครับ จะพานักเรียนมาเรียนรู้นะครับในกิจกรรมการยืนทรงตัวนะครับซึ่งการยืนทรงตัวนั้นจะทำการทดสอบอยู่3ท่าด้วยกันนะครับ พร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูท่าทดสอบทั้ง3ท่ากันเลยนะครับ ครับลูกนักเรียนครับมาชมการทดสอบท่าที่1นะครับท่าที่1เรียกว่าท่ายืนทรงตัวนะครับการยืนทรงตัวง่ายๆนะครับนักเรียนครับ ก้าวขานะครับให้เสมอกับหัวไหล่นะครับก้าวขาก้าวเล็กน้อยนะครับให้เสมอกับหัวไหล่นะครับจากนั้นนักเรียนนะครับเขย่งตัวขึ้นนะครับใช้ปลายเท้าในการยืนบนปลายเท้าเป็นเวลา10วินาทีนะครับดูคุณครูสาธิตนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10ก็เอาเท้าลง นี่10วินาทีครับสำหรับท่าที่1นะครับ ครับลูกนักเรียนครับต่อไปเป็นท่าที่2นะครับในการทดสอบนะครับให้นักเรียนนะครับยืนนะครับกางเท้าออกเล็กน้อยเหมือนเดิมครับเสมอกับหัวไหล่ เราจะยืนทรงตัวด้วยขาเดียวนะครับ วิธีการก็คือยกขาขึ้นมาข้างใดข้างหนึ่งก่อนครับข้างใดก็ได้นะครับครูจะยกข้างขวาก่อนครับ ยกขึ้นมานะครับและเอาเท้าไปไขว้ไว้บริเวณข้อหัวเข่าข้างหลังนะครับข้อพับด้านหลัง จากนั้นยืนให้ได้10วินาทียืนให้เต็มฝ่าเท้านะครับ ดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้คือยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จเราจะต้องทำสองข้างครับในท่าที่2นะครับต้องทำสองข้างวิธีการนะครับคุณครูแนะนำวิธีการเทคนิคง่ายๆนะครับให้นักเรียนยืนเสมอหัวไหล่ก่อนนะครับทีนี้ยกอีกข้างหนึ่งก็คือข้างซ้ายนะครับ ยกขาเท้าซ้ายขึ้นมาขาซ้ายขึ้นมาครับเอาไปไขว้ไว้ด้านหลังนะครับวิธีการคือให้นักเรียนคาเมล ท้องเล็กน้อยครับ จากนั้นย่อหัวเข่าลงเล็กน้อย มันจะอยู่ได้นานครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10โอเคครับอันนี้ก็คือการทดสอบท่าที่2นะครับ ครับลูกๆนักเรียนครับต่อไปก็จะเป็นท่าทดสอบนะครับท่าที่3นะครับท่าที่3ก็จะเป็นการยืนทรงตัวเหมือนกันแต่จะยืนทรงตัวเพื่อรับน้ำหนักทั้งหมดของร่างกายนะครับดูท่าทดสอบนะครับ วิธีการทดสอบให้นักเรียนยืนหันหน้าไปทิศใดทิศหนึ่งก่อนนะครับ กางเท้าออกเล็กน้อยนะครับใช้เท้าหน้าเท้าไหนก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะทำสองเท้าอยู่แล้วนะครับใช้เท้าด้านใดด้านหนึ่งนะครับก้าวไปข้างหน้า จากนั้น นะครับ ชูแขนไปด้านหน้าในลักษณะตรงเช่นนี้นะครับยกนะครับเท้าหลังขึ้นนะครับขาหลังขึ้นนะครับแล้วค้างไว้นับ1 ถึง 10ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10นะครับเสร็จแล้วครับ1ท่าแต่ยังไม่พอเราต้องทำ2เท้านะครับจากนั้นหันหน้าไปอีกทิศหนึ่งนะครับใช้เท้าข้างที่ยกเมื่อกี้นะครับไว้ด้านหน้าทีนี้นะครับ ชูแขนขึ้นเหมือนเดิมครับจากนั้นนะครับยกขาหลังขึ้นนะครับ balance น้ำหนักนะครับและทรงตัวไว้ให้ได้10 วินาทีนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10ก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วสำหรับท่าทดสอบท่าที่3นะครับ ครับลูกๆนักเรียนครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับนะครับท่าทดสอบสมรรถภาพร่างกายการยืนทรงตัวนะครับซึ่งมี3ท่าด้วยกันนะครับก็ฝากลูกๆนักเรียนนะครับได้ทดสอบแล้วก็อย่าลืมถ่ายคลิปนะครับส่งคุณครูด้วยนะครับช่วงนี้นะครับหน้าฝนนะครับฝนตกบ่อยเกือบทุกวันเลยนะครับฝากนักเรียนได้ดูแลสุขภาพด้วยมันออกกำลังกายบ่อยๆนะครับร่างกายจะได้แข็งแรงจะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย